มันเป็นฮวงซุยหรืออะไรไม่รู้ตรงเนี้ยแต่
แต่มันไม่สามารถเข้าไปได้นะทุกคน
ใช่แต่ ป่ามันปิด ป่ามันปิด
คือทั้งเขาเนี่ยคือสุสานหมดเลย
เมื่อก่อนมันจะเดินทางนี้ได้ ป่ามันปิดไป
ไปไม่ได้ รกรกมากอะทุกคนแล้วไม่รู้ว่าเราข้างบนเราจะขึ้นไปได้หรือเปล่า
ใช่ฮะ
ไม่รู้เลย
นะ
ไป
หัวใจรัวๆแชร์ เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าวิ่งอย่าอย่าวิ่งเยอะ
อย่าวิ่ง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 
เฮ้ย ได้ยินป่ะ
เสียงอะไรอ่ะ
ได้ยินป่ะ
เหมือนมีเสียงผู้หญิง เหมือนเสียงผู้หญิงตะโกนเลย
ใช่ แล้วคือนะโอ้โหแบบ
ขาวเมื่อกี้อะไปไหนแล้วคะ
บนเขาเลยนะ เสียงแม่งกังวานบนเขานะฮะที่นี่นะฮะเป็นสุสานรวมเลยนะฮะนะไทยจีนคริสนะครับผม
ขาว พี่สาว
ไทยจีนคริสนะครับ
พี่ชุดขาว พี่หายไปไหนแล้ว เหมือนเขาเดินขึ้นไปทางด้านบน
บนก็คิดเดี๋ยวโอ้โหอะไรขาวๆพี่เดี๋ยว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 
วิ่งยากชิบหายเลย
มันชันมันชัน มันชัน
แม่งเอ้ยวิ่งไม่ได้ด้วย
เดี๋ยวหน้าทิ่ม เดี๋ยวหน้าทิ่มเดี๋ยวหน้าทิ่มใจเย็น
ที่นี่วิ่งไม่ได้ทุกคน
ใจเย็นเดี๋ยว ขาวเลยขาวเลย ขาวเลยในกล้องเห็นชัดนะครับ โหขอบคุณแบงค์นะครับโอ้โหแชร์รัวเลย นะครับ แชร์เป็นร้อยแล้วมั้ง เดี๋ยว เสียงอะไรอ่ะ